ถังสกทาคามี เราก็จะโยงบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกมาซึ่งพระเจ้าจะบอกตั้งแต่ว่าคนบางคนเนี่ยตกน้ำคราวเดียวแล้วจมเลยพวกนี้ทำอกุศลอย่างเดียวเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ไปอบายอย่างเดียว ผุดขึ้นอันที่สองผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจม พวกนี้ทำกุศลได้นิดนึงแล้วตกต่ำลงไปต่อ ไม่มีกำลังรักษากุศลเอาไว้ พวกที่สามทำกุศลแล้ว คงไว้ได้แต่ไม่ก้าวหน้าแต่ไม่ตกต่ำ ทรงๆอยู่ได้ พวกนี้ก็เป็นบุคคลผู้ที่ตกน้ำแล้วลอยตัวอยู่ได้ อีกพวกหนึ่งเนี่ยลอยตัวแล้ว เหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่ง พวกนี้พระองค์บอกว่าเป็นโสดาบันเพราะเราเนี่ยจะว่ายเนี่ยไม่ใช่ว่ายออกจากฝั่งเราต้องว่ายเข้าหาฝั่ง ดังนั้นโสดาบันเนี่ยแค่เหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่งรู้ทิศทางแล้ว นั่นคือเขาเข้าสู่สัมมาทิฏฐิตกกระแสเนี่ยได้แค่นี้ ยังลอยตัวอยู่และเห็นฝั่งจากนั้นพอสกทาคามีปุ๊บพวกนี้ว่ายว่ายเข้าหาฝั่งแล้ว เป็นบุคคลที่ว่ายน้ำตอนนี้เรากำลังสนใจตรงนี้พวกว่ายเข้าหาฝั่ง นะตกคราวเดียวจมเลยผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ผุดขึ้นลอยตัวอยู่แล้วเหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่ง บาลีใช้สามคำลอยตัวอยู่ได้ เหลียวดูรอบๆและเห็นแจ้งเห็นแจ้งคือเห็นฝั่ง พวกนี้สกทาคามีคนว่ายน้ำไม่ใช่คนลอยตัวดังนั้นอินทรีย์ของสกทาคามีคามีนั้นเลยโสดาบัน ในเมื่อโสดาบันเนี่ย เป็นมนุษย์คราวเดียวเอกพีชีเก่งที่สุดแต่สกทาคามีต้องเก่งกว่าเอกพีชี ดังนั้นเขาต้องเหนือกว่า โสดาบัน ภพภูมิที่เขาเหนือกว่าแล้วเหลืออยู่ขวางกั้นก่อนจะถึงความไม่มีกามก็คือเทวดากามภพ ดังนั้นงานของสกทาคามีคือทำลายกามอันเป็นทิพย์กามอันเป็นทิพย์ถ้าเป็นสกทาคามีในมนุษย์คืออะไรคือการทำลายความคิด ความคิดในทางกามขึ้นมาปุ๊บทิ้งทิ้งทิ้งตลอดพวกนี้สกทาคามี เดินทิ้งความคิดละอ่าเป็นอย่างนี้จากนั้นก็เป็นอนาคามีคือพอสิ้นกามพวเนี่ยกามโยคะวิสังยุตโตพวจะเป็นอนาคามี แล้วก็ สุดท้ายคืออรหันต์นี่เราก็อันนี้เป็นพระสูตรที่เกี่ยวข้องภพที่สกทาคามีไปไม่ได้กับภพที่ไปได้แล้วก็ชั้นต่างๆอันนี้เราจะได้รับแจกวันนี้ นำไปศึกษาแล้วก็เผยแผ่ประกอบกับหนังสือที่เราได้รับไปปีที่แล้วได้